สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เอ็ดจะไม่ได้มารีวิวกระเป๋าแต่อะไรอย่างใดทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เอ็ดจะมารีวิวสิ่งที่มันทำให้กระเป๋า เรา ที่ซื้อมาแพงๆเนี้ยมันเป็นทรงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนของที่อยู่ข้างในมัน organize นะครับ อย่างกระเป๋าเคลลี่อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นรุ่นวินเทจ สี่สิบสี่ ปีนะครับ ปกติคือเอ็ดรู้สึกว่าไอ้หนัง box calfskin อย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะ เป็นทรงอยู่แล้วเนาะ คือไม่ต้องใส่ bag organizer หรือไม่ต้องยัดอะไรอย่างเงี้ย มันเขาอยู่มา สี่สิบ ปี ทรงเขาก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ Hermes รุ่นใหม่ๆที่มันเป็นหนัง Clément หนัง Togo หรือว่าหนัง Swift อะไรพวกเนี้ยครับ คือ มันจะมีความแบบว่าใช้ไปหลายๆปี หรือว่ากระเป๋ายี่ห้ออื่นอย่างพวกเอ่อ Fendi อย่างเงี้ย คือใช้ไปแล้วคือหนังจะยวบน่าเกลียดมากเลยนะครับ ไอใบ Peekaboo ครับ เอ็ดซื้อมาใช้ได้แบบไม่กี่เดือนเอง เอ็ดก็รู้สึกว่าแบบ เออหนังมันมันห่วยจริงอะซื้อซื้อมาแล้วมันก็ยวบก็เลยขายไปเลย รู้สึกว่ามัน annoy เพราะเราชอบ ชอบความเป็นทรงของกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้แล้วแบบยังยังชอบตัวกระเป๋าอยู่เอ็ดก็แนะนำว่าให้ทำ ไส้เนาะเห็นเอ็ดเห็นบางคนเขาทำทำไส้ทำหมอนเงี้ยยัดกระเป๋า ซึ่งเวลาถือกระเป๋าออกไปข้างนอกบ้านเนี้ยเขาก็จะยัดไส้หมอนอะไรเงี้ยไปด้วย ซึ่งเอ็ดรู้สึกว่าเฮ้ย you you ลงทุนไปหรือเปล่า เพราะว่าไอกระเป๋าเนี่ยเราซื้อมาใช้เนาะมันก็ควรจะใส่ของที่เราแบบจำเป็นในวันนั้น ใช่ไหมไม่ใช่มาใส่หมอนเราถือหมอนคือแบบงงไหมเราก็เออมันก็จะมีบริษัทที่เขาคิดไอตัว bag organizer ซึ่งถ้าไอตัว bag organizer เนี่ยมันทำมาจากวัสดุดีที่เป็นทรง มันก็จะทำให้เรากระเป๋าเราเป็นทรง ซึ่งเอ็ดเคยใช้มาทั้งสองแบบ คือเคยใช้ของที่แบบซื้อตาม eBay ถูกๆเนี้ยมันก็จะไม่ได้ช่วยให้กระเป๋าเราเป็นทรงเลย เพราะว่าเขาจะใช้วัสดุราคาถูกนะครับ แต่ว่าพอดีได้รับการรีวิวแล้วก็คือลองใช้แล้วล่ะของยี่ห้อนี้มานะครับแล้วพอดีมันหายไปก็ถ้าใครติดตามเอ็ดจะรู้ว่าเอ็ดเคยโดนเคยโดนขโมยกระเป๋า ซึ่งไอ้ bag insert เนี้ยมันก็อยู่ในกระเป๋าเคลลี่นั้นด้วยก็เลยสั่งมาใหม่นะครับ มันเป็นยี่ห้อนี้ Samorga ซึ่งเป็น handmade ที่ผลิตที่เกาหลีใต้นะครับ ก็คือ เอ็ดไม่รู้ว่ามันซื้อได้ที่อื่นหรือเปล่านะ แต่ว่าเห็นอยู่ในเยอรมันอย่างเงี้ย คือสั่งพวก eBay หรือสั่งออนไลน์สั่งได้แต่ราคาเขาค่อนข้างจะชาร์จสูงเหมือนกัน ก็เลยไป สั่งกับเว็บของเขาโดยตรงนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะ reasonable นะ ไม่ได้แพงมาก อันอย่างอันเนี้ยมันจะสั่งมาประมาณ สี่สิบ นิดนิด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าไอ้ที่แพงอ่ะคือค่าส่ง ค่าส่งเขาจะคิดประมาณ ยี่สิบ กว่า เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ เพราะว่าส่งมาไกลเนาะ มันส่งมาจาก เกาหลีใต้แล้วส่งมาจากเยอรมันอย่างเงี้ย แล้วยังต้องแบบ เหมือนยังต้องมา worry เรื่องว่าเออเราจะมาเจอ custom แล้วจะโดนหรือเปล่าแต่โอเคโชคดี custom ไม่ได้ตรวจเนี่ยมันมาถึงแล้วแล้วใช้เวลาสั่งเป็นเดือนเลย เพราะว่า you สั่งไปปุ๊บเขาเป็น handmade นะครับเขาก็จะทำเหมือน make to order ครับเขาก็จะทำแล้วเขาก็ ประมาณอีกสองอาทิตย์เขาก็จะ ส่งอีเมลมาบอกเราว่าโอเค เนี่ยของ YouTube ship ออกไปแล้วนะ แล้วก็ส่ง tracking ให้นะครับ นี่ก็ประมาณเกือบเดือนอะถ้าจำไม่ผิดนะ มันก็มาแล้วแล้วเขาก็ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ใส่ถุงพลาสติกมาสวยงาม นี่ แล้วก็เขียนสติกเกอร์รู้อะครับว่ามันเป็นธุรกิจเล็กๆ ก็ทำเองสติกเกอร์ปิดเลยเนี่ย The World Best Organizer since twenty ten ก็คือเขาทำมา สิบ ปีแล้วเนาะเขาไม่ได้ทำแค่แบรนด์ Hermes นะครับ เขาทำทั้ง Chanel Fendi คือ Louis Vuitton คือกระเป๋าที่เป็น signature ที่เป็นแบบที่ กระเป๋าคลาสสิกรุ่นคลาสสิกหลายๆ รุ่นเลย คือเข้าไปดูได้เลยนะครับทำเกือบทุกแบรนด์ นี่ก็จะมีตัวดันทรง แล้วก็ กลิ่นคือดีมากไม่สังเคราะห์นะครับ แล้วก็เห็นไหมมันจะเป็นผ้าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่ซึ่ง งานเนียบมากคือโอเคสี่สิบกว่ายูโรเนี่ย เราต้องให้เขานะ เพราะงานมันงานมันเนียบจริง ๆ เทียบกับของที่แบบของจีนที่เอ็ดเคยซื้อมาก่อนอะโอเคเราให้เลยเขาแบบวัสดุดีแล้วแบบเนี่ยขอบมุมเนี้ยมันนุ่มมาก เอ็ดรู้เลยว่ามันจะไม่ทำลายกระเป๋าเราแน่นอน แล้วฟังก์ชันข้างในนะครับ เห็น stitch ไหม คือโอเคงานเก็บงานเรียบร้อยดูขอบดูมุมมันนิ่มอะครับ มันจะไม่ทำลายของที่เป็น luxury ของเราแน่นอน โอเคอะคือยี่ห้อนี้เอ็ดเคยใช้มาแล้วนะครับ แต่ไม่เคยมารีวิว ก็เลยแบบเออถือโอกาสเอามารีวิวเลยดีกว่า ข้างในก็มี ห้า ช่องนะครับ มีช่องนี้ สอง ช่อง มีช่องอันนี้อาจจะใส่น้ำหรือใส่แก้วกาแฟอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ เนี่ยครับ มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นจริง คุณอ่านี่เขาจะมีใบนี้มานะครับ เขียนว่า อ๋อ do not rinse เหมือนอย่าอย่าแบบใหญ่อย่างเงี้ย เขาก็คือ dry clean only ห้ามปั่น รีดได้ wipe off spill immediately material ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำมาจากโพลีเอสเตอร์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ made in South Korea นะครับ ก็ดูดูดีสวยอลังการ แล้วก็มีเย็บแปะเขียนว่า Samorga อันนี้นะครับอุ้ยน่ารักมากเลย เนี่ยครับ แล้ว space มันใหญ่มาก มันทำให้แบบกระเป๋าเรา organize อย่างเงี้ย เราจะลองใส่ของให้ดูนะครับ ตรงนี้อาจจะใส่แว่นตาเนาะ อาจจะใส่กล่องแว่นตาที่ใหญ่ๆของเรานะครับ อันนี้เอ็ดก็ใส่เป็น hard case นะครับ ของแว่น Fendi กล่องลูกอมต้องมีประจำนะครับ ให้กลิ่นปากสวยงาม นี่หูฟังไร้สายนะครับ กระเป๋าตั้งก็ได้เห็นไหมแต่มันจะกินที่เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวกลางเนี้ย ปกติจะไม่ใช้เนาะเพราะมันค่อนข้างจะกินที่นะครับ แล้วก็ไว้นะครับ แล้วส่วนมากจะพกแค่เนี้ยครับ มีเนี่ยแค่นี้ maximum แล้วแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางตรงกลางแค่นี้เองนะครับ แต่ก็ยังมี space ใส่ของใส่ของได้อีก ปกติก็จะใส่เท่านี้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยปกติจะไม่พก hard case อยู่แล้วจะพกเป็น soft case ก็คือไอ้ช่องตรงเนี้ยจะปล่อยว่างไว้นะครับ ก็อาจจะใส่สเปรย์เพราะทุกทุกวันนี้คนเวลาจะเดินทางก็ต้องมีไอ้นี่เนาะเหมือนตัวสเปรย์ที่เป็นแอลกอฮอล์แบบเข้มข้นอันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากที่อังกฤษนะครับ ที่ทริปที่เพิ่งไปลอนดอนมาของยี่ห้ออะไรอะ Nail Yard เป็น Natural Defense Hand Rub คือปกติไอ้เกลียดการใช้เจลเจลหรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์แต่อันเนี้ยกลิ่น lemongrass ซึ่งพอฉีดไปแล้วกลิ่นหอมเหมือนใช้ hand cream แบบแพงๆอ่ะ ใครไปอังกฤษอันแนะนำเลยนะ ตอนนั้นเขามีโปรโมชั่นเขาให้อันนี้มาแบบหลายขวดมากเอสซื้อเอสซื้อของเขาไปนิดนึงเองอะเออแล้วเขาเหมือนเป็นโปรโมชั่นเขาเนาะเขาก็แจกอันนี้แล้วแบบเหมือนช่วงนั้นนักท่องเที่ยวมันก็ไม่มีด้วยเข้าไปคุยกับเขาแบบพนักงานน่ารักมาก แล้วมันเป็นเจลที่ใช้มาแล้วหอมที่สุดละที่เคยใช้มาจริงๆ แล้วก็จะมี body lotion นะครับของ Hermes พกเท่าเนี้ยเวลาเดินเวลาออกไปข้างนอกเนาะมีกระดาษทิชชู่อีก แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องสำอางของ Harrods เนี่ยแล้วก็ใส่ ถ้าใส่ไปมันก็จะทำให้กระเป๋าเราแบบเหมือนเป็นทรงฟิตพอดีกับกระเป๋าเนาะเห็นไหมมันก็จะทำให้กระเป๋าเราดูเป็นทรง อืมมากขึ้น แล้วสีไอสีข้างในอ่ะเราเลือกได้ด้วยเนาะมันมีแบบเป็นสิบสีอ่ะใครชอบแบบสีอ่อนสีเข้มสีอะไรเอสเอาเน้นอ่อนๆเนาะมันจะได้แบบเห็นชัดๆ คุณภาพดีนะเอ็ดดี้เคยใช้แล้วยี่ห้อนี้ก็มารีวิวแล้วราคามันไม่ได้แพงเวอร์มันมีแบบเห็นพวกบล็อกเกอร์ที่แบบว่าอย่างคุณเมลเมล from Melbourne อย่างเงี้ยเขาโฆษณาให้ยี่ห้อเลยนะ เซเว่น อาร์ พี อันนั้นนะคือแบบ Bag organizer หลักแบบเกือบหมื่นอะไหวปะมันมันควรจะคุณภาพดีแต่ราคามันไม่ควรจะแพงหรือเปล่า เพราะว่าอีข้างนอกอะคืออี bag ข้างนอกมันราคามันหลายแสนแล้วอะถ้าซื้อกระเป๋า Birkin Kelly ไปมันก็ไม่มีไม่มีปัญญาซื้อกระเป๋า insert แล้วเนาะเพราะมันแพงมากนะเอ็ดว่าอันเนี้ยกำลังดีแล้วมันไม่ได้แพงเวอร์แล้วคุณภาพมันก็ดี แต่อย่างที่บอกว่าการหาซื้อก็คือต้องซื้อจากเว็บไซต์ของเขาแล้วต้องรอนิดนึงนะครับ แต่เอ็ดว่ามัน worth it ก็โอเคอะงานเขาดีมากงานเขาเนียบมากก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู เอ็ดยังไม่เห็นคนไทยแบบ รีวิว bag organizer ของยี่ห้อ Samorga เลยแต่ว่าโอเคเอ็ดการันตีนะว่าราคาเขาสมเหตุสมผลมันมันราคาพันกว่าบาทอะมันจ่ายได้ เพราะว่าคุณภาพเขาดีแบบราคาเป็นหลักหมื่นเนี่ยคือมัน make sense นะ you มันอยู่ข้างใน you จะจะไปแพงอะไรพอเนาะสตินิดนึง คือก็เข้าใจแหละว่าอีของ เซเว่น อาร์ พี มันคงคงดีจริงแหละ คือไม่เคยใช้นะ แต่ว่าคือไม่จ่ายราคาหลักหมื่นแน่นอน ถ้าถ้าแบบอีข้างในจะสองสามร้อยยูโร เราไปซื้อกระเป๋าแบบ Vanity Case สวยๆ เอ็ม ซี เอ็ม หรือของยี่ห้ออื่นใช้ดีกว่าไหม ความคิดของเอสนะ คือถ้าสมมติคนที่แบบโอเคเงินเหลือมาก ฉันจ่ายเพื่อ quality ฉัน go for the best of the best อย่างเงี้ย เอ็ดเข้าใจ แต่คือเราเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนเงินไม่ได้เหลือขนาดนั้นเนาะก็ reasonable เอาไว้ก่อนเนาะ อ่า แล้วเห็นแบบเออเอ็ดเห็นค่าส่งมันแบบแพงเนาะก็แบบเออสั่งอะไร มา อีกดีไหมเล็กๆ ก็ไปเจออันนี้เห็นมันน่ารักดีก็เลยแบบ เออ มันน่ารักว่ะ ก็เลย ตอแหลไหม มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน pearl pearl handle อ่ะ ของยี่ห้อนี้เหมือนกัน Samorga เหมือนกัน แล้วมันดูแบบน่ารักมากเลยก็เลยแบบเออเอามาใส่ เนี่ยเอามาใส่กับมินิของเอ็ดอะแล้วก็แบบเออถ้าไปกินร้านอาหารมิชลินก็ถืออย่างเงี้ยมันดูตอแหลใครมีชาแนลรุ่นนี้บ้างมันดูแบบจากกระเป๋าชาแนลมินิธรรมดาใส่อันนี้เข้าไปกลายเป็นดูแบบ million dollar ปะดูกัน ฉันไม่ได้ซื้อกระเป๋าใบละแสนนะใบนี้เจ็ดแสนนะคะ ใส่มุกทะเลลึกจาก เออ French Polynesian Island หมู่เกาะโบลาโบลานะคะ ใบนี้ล้านห้าค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ รู้สึกมันกระแดะมาก ถ้าแบบ ถ้าถือไปทานอาหารมิชลินนะก็จะถือประมาณเนี้ย แล้วก็จะแบบ ลืมล็อกไอ้นี่ขอโทษทีนะครับ ก็จะถือประมาณนี้เนาะ แล้วก็แบบให้ให้ตัวเนี้ยมันตกลงมาข้างหน้า เหมือนอีชาแนลแบบรุ่นเอ่อ สองพันยี่สิบ เลยเนาะที่เขาจะเน้นมุกมุกคุณภาพดีเลยครับ คือแบบ อันเนี้ยยังไม่ได้ใช้เนาะเพราะมันเพิ่งมานะ แต่ว่าคือเราจับดูจาก material เขาใช้ของโอเคเลยแหละ คือแบบเห็นไหม มันเป็นมุกเป็นพลาสติกแหละ มันไม่ใช่มุก พูดเวอร์เนาะแล้วข้างในเห็นบาร์มันเป็นโซ่ คือมันมันจะไม่ขาดแน่นอนเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คุณภาพดีเป็นแบบ เนี่ยครับงานแป๊กๆเหมือนหลุยส์วิตตองนี่ อาจจะใส่กับรุ่นอื่นได้ก็ได้เนาะเราลอง ใส่กับเคลลี่ดู พอดี อุ๊ยดูตลกอ่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเอ่อ Hermes Vintage ของคุณหญิงย่า ซึ่งคุณหญิงย่ามอบให้เอ็ดเป็นมรดกตกทอดนะคะ เป็นหลานสาวคนเดียวก็ใบนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน เพราะว่า มุกเนี่ยครับเป็นมุกที่แบบว่า มาจากทะเลลึกมากของหมู่เกาะโบลาโบลานะคะ ตอแหลไปอีก คือเห็นไหมมันดูแบบ เข้าใจปะมันดูแบบ ไม่รู้นะ ฉันว่ามันดีเกดิฉันชอบ เออประมาณเนี้ย เห็นว่ามันเก๋ดีเนาะก็เนี่ยแหละ ก็เลยซื้อมาด้วยอันนี้สามสิบยูโรนะ ก็พันกว่าพันกว่าบาทเห็นว่ามันก็ตลกตลกขำๆดีแต่มันสวยดีอะเราชอบในความแบบเราชอบชอบเสียเงินกับของพวกแบบไร้สาระอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยแบบ ฉันเป็น เจ้าของแบบว่าเหมืองไข่มุกอยู่ที่หมู่เกาะภูเก็ตโอเคไหม ก็นะครับเป็นรีวิวสั้นๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับเห็น ไอ้นี่ไหมกลุ่มเขาเรียกว่าอะไรน้ำหอม Hermes ข้างหลังนี้ไหมถ้าใครสนใจเราวิดีโอหน้าจะมามีกี่ขวดวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขวดมันทั้งเป็นจาดอง Edition นะครับแล้วก็มี Hermes มีรุ่นที่มาจากช็อปด้วยที่เป็นรุ่น Exclusive นะครับสอง สองอันที่ใช้มานานแล้วล่ะเดี๋ยวจะมารีวิวว่าน้ำหอม ของ Hermes ที่ปังๆอ่ะมีรุ่นไหนบ้างนะครับยังไงเราเจอกันอาทิตย์หน้าครับดูแลตัวเองด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดขับ subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าด้วยนะครับบาย